เช้าๆแบบนี้ผู้คนที่จังหวัดหนองคายก็ต้องมา ซื้อข้าวซื้อของกันที่ตลาดแห่งนี้ครับซึ่งเป็นตลาดเช้าที่ใหญ่ที่สุดของชาวหนองคาย ตลาดโพชัยครับ
เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งในอีสานสุขสำราญใครได้อยู่อาศัย
อันนี้เรียกว่าหมกไข่ปลาขาว นะฮะ อันนี้ปลาตองครับ อร่อยมากเลยอร่อยมากเลยเอา3แบบแล้วครับใส่ถุงโลดอีหลาแซ่บแซ่บครับ
น่าอยู่ผู้คนน่ารัก
อันนี้คือ
ไฟพญานาคเรื่องลือกล่าวขาน
แมงกะซอนครับ โหมันนะเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยครับ
ชายแดน ลาวเวียงจันทน์
เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยอะครับ
สะพานแห่งแรกเชื่อมความสัมพันธ์ได้ไปมาหากัน
อร่อยครับขอบคุณนะครับ
น้องไทยลาว ยิ้มแย้ม
อันนี้เป็นของเด็ดอีกหนึ่งอย่างก็คือเลือดแปลง เลือดแปลงนี่เป็นอาหารของชาวเวียดนามวิธีการทำก็คือเอาเครื่องในเนี่ย มาต้มให้สุกแล้วก็รองพื้นไว้ หลังจากนั้นเอาเลือดดิบมาผสมกับน้ำอุ่นถ้าเย็นมากเดี๋ยวมันไม่เป็นวุ้น
แล้วก็เทเลยค่ะ แล้วก็ออกมาเลย
เทเลยมันก็จะกลายเป็นเยลลี่เลือด เวลากินต้องใส่อะไรบ้างครับ
มะนาวค่ะ
มะนาวบีบเลยคือเราเจออะไรเรากินอันนั้นนะฮะเรากินทุกอย่างเพราะของที่นี่
ทำออกมาใหม่ๆเลย
อร่อย ใหม่ๆสดๆอร่อยทุกอย่าง
ทำดินเพียงตำนานพญานาคเที่ยว
อ้ามอุ้ยแม่อยากด้วยเลย
แม่อยากด้วยเลย
ธรรมชาติต้อง
เอาคำใหญ่ๆแม่
บ้านวังน้ำหมอก
อ้ำ
ตากเสื้อเชิญมา
แซ่บ
จุดชมวิว
นี่ยังไม่ถึงครึ่งของตลาดโพไทย คุณแม่ขอบคุณครับ เรายังต้องกินกันต่ออีกเยอะ
ลองไปกราบไหว้วัดพระ
คุณผู้ชมมันหวานครับแล้วมันเป็นข้าวใหม่ แล้วมันก็นิ่ม มากๆด้วยฮะ
แก้วกูดูช่างน่าเลื่อมใสเชิญพี่น้องชาวไทยมาเที่ยวเมืองนอง
อีกหนึ่งอย่างที่มาตลาดโพชัยต้องได้ทานครับดังเลื่องชื่อมากเป็น อาหารแบบเวียดนามครับซึ่งหากินได้ยากมาก คือมีไม่กี่จังหวัดครับ น่าจะมีที่นี่ที่เดียวด้วยนะฮะของชาวจังหวัดหนองคายเนี่ยที่เป็นแบบ original จริงๆเขาเรียกว่าข้าวโซย เป็นข้าวแบบธัญพืช มาหุงรวมกันแล้วก็ปรุงรสแบบที่นี่ปรุงได้แบบเนี้ยที่เดียวแล้วเขาขายกันมาหลายสิบปีแล้วครับ คุณป้าครับ ไอ้ใน กระบะเนี่ยฮะเขาเรียกถ้าออกเสียงให้ถูกเนี่ยเขาเรียกอะไรข้าวอะไรฮะ
อ่าพูดภาษาเวียดนามไหม
ครับภาษาเวียดนาม
โซยโง
โซยโง
ค่ะ
แล้ว แปลว่าอะไรครับโซยโงเนี่ย
โซยแปลว่าข้าวเหนียว
โซยคือข้าวเหนียว
โงแปลว่าข้าวโพด
โงคือข้าวโพดข้าวเหนียวปนกับข้าวโพด
แม่นแล้ว
เป็นอาหารของเวียดนามแบบโบราณ คือของแท้ต้องใส่อะไรบ้างครับข้าวโซยเนี่ย
อันดับแรกอยู่ในนี้ก็มีข้าวเหนียวกับข้าวโพดเสร็จแล้วก็นี้เป็นถั่วเขียว แล้วก็งาคั่ว แล้วก็น้ำตาลโรยอีกทีหนึ่งก็ลองก่อน
ยังไงก็เจอแล้วกันนะครับคุณผู้ชมที่แวะมาที่จังหวัดหนองคายมาที่ตลาดเช้าตลาดโพชัยแล้วต้องมากิน ข้าวโซย
ข้าวโซยจ้ะ
แบบนี้
ค่ะ
ข้าวโซยรถเข็นแบบนี้กับคุณลุงและคุณป้าหน้าตาแบบนี้ครับ
ใครได้อยู่อาศัยทุกคนรู้จักนี่คือเมืองหนองคายพี่น้องชาวไทยให้เป็นเมืองสวยงาม วีรกรรมปราพ่อหลวงพ่อพระไสยสะพานไทยลาวคือคำขวัญหนองคายมีประวัติยาวนานมากว่า200 ปีเมืองหนองคายเรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ของดีมีหลายเมืองหนองคายเป็นหนึ่งสุดแสนจะถึงมาเที่ยวริม